กำลังมานะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย รถเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวแรกนะครับ ที่จะจอดสถานีรถไฟชุมแสง ฮะ ตอนนี้นะครับ รถล่าช้ามา สี่สิบแปด นาที ฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้รถเพิ่งผ่านสถานีรถไฟคลองปรากฏมานะครับ โอเค ยังไม่นอนนะครับ ยังรอถ่ายรถไฟอีกสามขบวน คือหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง โอเค แสงไฟมาแล้วนะครับ รถ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย โอเค ขอพูดหนึ่งรอบ และอีกหนึ่งรอบจะพูดตอนที่รถออกจากสถานีไปแล้ว รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ หลังจากที่รถจอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถไปจอดทิ้งที่สถานีบางมูนาค ตะพานหินพิจิตร พิษณุโลก หนองตมพิชัย ท่าสัก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์ ไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับ ตอนนี้รถล่าช้ามา สี่สิบแปด นาทีนะครับ เกือบ ห้าสิบ นาที ก็มีหมาเห่านะครับ ไม่รู้เห่าอะไร มันก็ต้องมีวิธีข่มขืนกันหน่อย หมาผมเองนะฮะ ไม่ใช่หมาใคร <laughs> เห่าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เห่าทุกคืนนะครับ เวลาจะนอนเนี่ย พอตกกลางคืนมา อื้อหือ น่ะ เห็นไหม ยังเห่าไม่หยุดเลย ก็กำลังมานะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด รถล่าช้ามา สี่สิบแปด นาทีนะครับ น่าจะไปถึงเด่นชัยตีห้ากว่า ตีห้า ตีห้าห้าสิบเก้าแล้วกัน อ่ะ คาดการณ์นะครับ คาดการณ์ อาจจะไปถึงตอนหกโมงเช้าก็ได้นะครับ นะ กำลังมานะครับ รถเร็ว หนึ่งศูนย์เจ็ด รถเที่ยวแรกเที่ยวขึ้นนะครับ เที่ยวขึ้นเที่ยวแรก อ่ะ ขอพูดอย่างนี้นะครับ รถเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวขึ้นขบวนแรกนะครับ ที่จอดสถานีรถไฟชุมแสงนะครับ ตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย ขบวนถัดไปที่จะมาจอด ที่จะมาจอดต่อจากหนึ่งศูนย์เจ็ด ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า รถยังงดวิ่งอยู่ ไม่รู้จะได้วิ่งไหม นะครับ นะ ก็มาแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ขบวนสองเนี่ยจะเป็น หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ก็จะเป็นเที่ยวสองที่เข้ามาจอดเนาะ เป็นรถดีเซลราง รถเร็วกลางคืนนะครับ ออกตามหลัง หนึ่งศูนย์เจ็ด แต่ตอนเนี้ย หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก สามสี่ ในสายเหนือยังงดวิ่งอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ หนึ่งศูนย์เจ็ด นี่แหละ จะเป็นขบวนแรกอยู่แล้ว ส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ เพราะว่า หนึ่งศูนย์ห้า งด งดเดินรถ ต่อไปก็จะเป็น สี่ศูนย์เจ็ด ที่จะมาจอดต่อประมาณตีห้ากว่า ตีห้าสามสี่นะครับ ที่รถจะมาถึง อ่ะ มาแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด หมาแม่งก็เห่าไม่หยุดเลย หมาผมเองนะครับไม่ใช่หมาใคร เอาฉบับย่อนะครับจอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดทิ้งที่บางมูลนากตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อีกสิบสถานีนะครับที่รถจะไปจอดก็คือ บางมูลนากตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก หนองตม พิชัยท่าศักดิ์อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์และกระเด่นชัยครับ เป็นสถานีปลายทาง โอเคกำลังมานะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดรถเที่ยวแรกนะครับ ต่อไปเที่ยวที่สองเนี่ยควรจะเป็นหนึ่งศูนย์ห้าแต่รถยังงดวิ่งอยู่ก็เลยทำให้ขบวนถัดไปเนี่ยที่จะตามหลังมาจะเป็นในส่วนของรถด่วนห้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเที่ยวที่สองอ่ะที่จะผ่านชุมแสงแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดนะครับนะ ปกติจะเป็นคันปกติจะอยู่หลังหนึ่งศูนย์ห้านะครับด่วนห้าหนึ่ง แต่ตอนเนี้ย มันงดวิ่งอยู่นะครับหนึ่งศูนย์ห้า ก็เลยทำให้หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยขึ้นมาเป็นขบวนสองแทน นะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย รถเร็วยามราตรีนะครับไปถึงเช้ามืด อย่างนั่งนะครับอย่างนั่งเหมือนกัน ไปถึงเด่นชัยตอนตีห้าสิบห้าแต่ในเมื่อรถล่าช้ามานะครับอาจจะไปถึงตอนหกโมงเช้าก็ได้ นะ หรือว่าอาจจะไปถึงตอนตีห้าห้าสิบแปดอย่างนี้นะครับนะ โอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย รถเร็วยามราตรีนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระวังรถไฟนะครับ เราจะดูกันนะครับว่าหัวจักรอะไรทางขบวน น่าจะเป็นอัลสตอมนะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย อัลสตอมทางขบวนครับหมายเลขอะไรมาดูกันหืมเปิดไฟขาวด้วยนะครับ อัลสตอม สี่สี่หนึ่งหกสุดยอดครับ อัลสตอมสี่สี่หนึ่งหกทางขบวนครับ นี่นะครับ
โปรดทราบสถานีชุมแสงสถานีชุมแสง
รถเร็วเที่ยวแรกนะครับที่จอดสถานีรถไฟชุมแสง
ผู้โดยสารทุกสมาคมสถานีชุมแสง
อ่า
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ ครับรถจะใช้เป็นชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่ะเรามาดูป้ายกัน
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเด่นชัย
กรุงเทพเด่นชัยนะครับ
มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ตอนนี้รถล่าช้ามาสี่สิบแปดนาทีนะครับอ่ะ นี่ครับก็มีของลงหรือเปล่าอ๋อมีนะครับมี นี่นะครับรถล่าช้ามาสี่สิบแปดนาทีครับ นะ ก็ล้อของจากผู้โดยสารนะครับยังลงไม่หมดอ่า นี่นะครับรถเร็วยามราตรี รถล่าช้าบานเลยนะครับสี่สิบแปดนาที อ่ะ ก็กำลังหลอกเอ้ยขอไป <laughs> ก็กำลังล้อของขึ้นนะครับของเยอะ ก็จะมีนักเรียนจากโรงเรียนผมนะครับไม่รู้ไปทำอะไรนะลงมากันเยอะเลยอ่ะ อ่ะผมไปดูป้ายอีกรอบกรุงเทพเด่นชัย รถเที่ยวแรกนะครับที่จอดสถานีรถไฟชุมแสง ของยังไม่หมดง่ายๆนะครับมีเยอะ <laughs> ผมก็เคยเป็นนะครับเอาเสื้อผ้ามือสองมา เยอะมากกว่าที่รถจะออก โอเคนะครับอ่ะ ของยังไม่หมดนะครับโห นายสถานีต้องมาช่วยนะครับโอ้โหรถก็เสียเวลามาเยอะนะครับตอนนี้ไม่รู้ช้าไปเท่าไหร่แล้วอ่า <laughs> รอของนะครับ <laughs> ของมันเยอะ ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจนะครับ วัยรุ่นเทสดี มีรถมอเตอร์ไซค์ลงหนึ่งคันนะครับ โหตอนนี้ไม่รู้รถล่าช้าเท่าไหร่เลย ของเยอะมากครับหืมยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมด ขออนุญาตถ่ายนะครับ ยังไม่หมดนะฮะโอ้โห อีกประมาณ สามสี่ทีครับ <laughs> ยังไม่หมดเลย รอนานหน่อยรอนานหน่อย รอนานมากๆสองคันท้ายจะเป็นรถนอนนะครับ โอ้ ของยังไม่หมดอ่ะ
โปรดทราบจากสถานีรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ยังไฟแดงอยู่นะครับโอเคหมดแล้วหมดแล้วเหลือชิ้นเดียว
จากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเด่นชัย
อ๋อโอเค
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสาร
หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
สถานีบางบุญนาคสะพานหินพิจิตรสถานีต่อไปจะกลับครับ
โอเคนะครับ รถเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวแรกนะครับที่จอดชุมแสง หลังจากที่รถจอดชุมแสงเสร็จแล้วรถไปจอดอีกทีที่สถานีบางบุญนาคตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกหนองตมพิชัยท่าสักอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์ ไปที่สุดที่เด่นชัยนะครับ โอ้ยรอนานมาก รถล่าช้ากี่นาทีไม่รู้นะฮะกว่าที่รถจะออก ของผู้โดยสารมันเยอะนะครับต้องเข้าใจอ่า ก็เป็นโรงเรียนผมนะครับไม่รู้ว่าพวกพี่ๆเขาไปทำอะไรกันนะ รถนอนครับ โอเคครับสุดยอด เหลือสามขบวนนะครับหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งรอดูได้เลย กล้องเบอร์อีกแล้วไปลงคลิปกัน